ฤกษ์ดี เจนนี่ควงสามีและลูกรับรถหรูกลับบ้าน สำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ควงสามียิวฉัตรมงคลและน้องยูจิน ลูกสาว พร้อมฤกษ์ดีรับรถหรูกลับบ้าน ซึ่งเป็นรถในฝันของเจนนี่ ที่ได้ตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองและครอบครัว พร้อมได้เปิดป้ายรถให้บรรดาแฟนคลับได้ส่องกันเต็มๆ จะได้นำไปเสี่ยงโชคกัน ให้เฮงๆกันนะคะ